ราชาหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบพิเศษ
ไปเลย ไปท่านผู้ชมไปแล้วครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนไปเลยครับไป สวัสดีครับพบกับผมก๊อตนะครับและน้องนัทนะครับในรายการที่ชื่อว่าก๊อตพาไปกินนะครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยากลางครับเยื้องๆกับนี่ครับฮาร์เบอร์แลนด์พัทยากลางนะครับผมวันนี้ผมและน้องนัทจะพามากินร้านคู่เมืองพัทยามาเลยกว่า 20 ปีนะครับชื่อร้านว่าลูกชิ้นปลานายตอนะครับและที่สำคัญลูกชิ้นปลาเขาบอกเขาทำเองนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ เขามีชื่อเรื่องหมูกรอบจนเขียนชื่อโอ้โหยิ่งใหญ่มาก <laughs> หน้าพี่ไหนยิ่งใหญ่มาก ราชาหมูกรอบนะครับและยังมีอะไรนะข้าวขาหมูมีอาหารมากมายนะครับไปตามมากินกันเลยครับหิวแล้ว ขอ ข้าวหมูกรอบนะฮะ1ข้าวหน้าเป็ด1แล้วก็เอา บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวปลาเนาะ1นี่ท่านผู้ชม เส้นหมี่ขาวๆนุ่มๆนี่เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม นะฮะ กลิ่นหอมมากหอมมาก ท่านผู้ชมครับ ขอชิมน้ำก่อนนะใส่พริกอย่างเดียวเลยนะ โอเคท่านผู้ชม สำหรับผมนี่ผมถือว่าโอเคนะ อันนี้ลูกชิ้นปลานายตอ เขาบอกว่าทำเอง อยู่พัทยามากว่า 20 ปีแล้วนะฮะประมาณนั้นนะ เจ้าของร้านบอกประมาณนั้นนะครับเอาละครับลองดู กลิ่นปลาเต็มๆอร่อย นะฮะ ทีนี้ ขอคีบหน่อย เขาเรียกคีบหรือหนีบหรือ <laughs> ตะเกียบคีบใช่ไหมน้อง
คีบ
คีบนะลองดูท่านผู้ชมไปครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มตามมาครับ เป่านิดนึงท่านผู้ชมไป อร่อยท่านผู้ชมอ่ะลองดูอันนี้ท่านผู้ชมลูกชิ้นปลา นะลองดูนะครับ ไม่ต่างกับลูกชิ้นกลมท่านผู้ชมแต่ว่ารูปลักษณ์มันต่างกันเท่านั้นเอง ถือว่าอร่อยครับราชาหมูกรอบ เราจะดูซิว่า ราคานี้ได้มาเพราะโชคช่วยหรือไม่นี่ challenge พิสูจน์กันท่านผู้ชม นี่ครับนี่ดึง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 นี่ อันนี้ต้องเป็น3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมไปเลย ดีครับ มันกรอบแต่ว่ามันฉ่ำมันนุ่ม และที่สำคัญน้ำเขาไม่ได้หวานมาก นะฮะบางที่นี่ค่อนข้างหวานอันนั้นอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สำหรับน้ำเนี่ย มันไม่ได้เป็นสีแดงนะ บางที่เป็นสีแดงอันนี้อาจจะเป็นน้ำหมูกรอบสูตรของเขานะฮะผมถือว่าใช้ได้ครับ แวะมาชิมกันได้ เลย ไปท่านผู้ชมไปแล้วครับ โอ้เลยท่านผู้ชมทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นี่ นะฮะเล็กๆไม่ ใหญ่ๆก๊อตกับนัทโอเค นี่ท่านผู้ชมนี่อันนี้แหละครบเครื่องแหละท่านผู้ชมครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนไปเลยครับไป ต้องบอกเลยครับว่าลงตัว เมื่อกี้ทานเปล่าๆ ก็อร่อยพอเติมนะฮะ น้ำจิ้มน้ำซอสเข้าไป สมบูรณ์แบบ ไปต่อครับท่านผู้ชม ไปต่อเลยไปต่อเลยนี่ท่านผู้ชม ตามมาเลยครับอร่อยมันหยุดไม่ได้ครับต่อครับไป เดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์ไอ้นี่กันดีกว่า ข้าวหน้าเป็ดย่างนี่คือข้าวหน้าเป็ดย่างของร้านต่อลูกชิ้นปลานะครับ นี่ท่านผู้ชมนี่ ใส่น้ำแห่งความอร่อยนะฮะนี่ท่านผู้ชมครับ ลองดูนะครับ ไปเลยครับตามมา ท่านผู้ชม เป็ดนุ่ม ฉ่ำ เฮ้ยนะถือว่าอร่อย อีกคำอีกคำนี่ สำหรับคนที่ชอบหนังชอบภาพยนตร์เป็ด <laughs> นี่ท่านผู้ชม สำหรับคนลดความอ้วนขออภัยครับ ไปลุย ไปกันไปกัน ฟินมากๆท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่ามาแล้วไม่ผิดหวัง จริงๆร้านเนี่ยนะฮะผมเคยมากิน ตั้งนานแล้วล่ะนะเพราะผมก็อยู่พัทยามาตั้งแต่ปี 35 นะฮะก็ เมื่อก่อนสมัยก่อนยังไม่มีฮาร์เบอร์แลนด์เลยนะฮะร้านนี้ก็เปิดตั้งอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ สมัยก่อนเราใช้คำว่าเยื้องๆกับฟู้ดแลนด์นะฮะแต่ตอนนี้ก็ตรงข้ามกับฮาร์เบอร์แลนด์นะฮะ กินมานานแล้วและรสชาติก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วก็เลยอยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้หรือว่า มาพัทยานะฮะก็ไม่อยากให้พลาด อาหารอร่อยๆและที่สำคัญถ้าไม่อร่อยจริงไม่ดีจริงนะครับไม่ยืนหยัดมาถึง20ปีหรอกครับท่านผู้ชมครับ เพราะจะมีบางช่วงเนาะบ้านเราเนาะธุรกิจบางอย่างก็ทำยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ผ่านวิกฤตอันนั้นมาได้นะเมื่อสักครู่ได้คุยกับทางพี่เจ้าของร้านนะครับนะฮะนี่ยังเป็น generation แรกอยู่นะฮะโดยเป็นสูตรต่างๆก็คือนายตอก็คือคุณพ่อของพี่เขาเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นครับ ไม่ให้เสียชื่อแน่นอนนะฮะของดี นะฮะของอร่อย ของเมืองพัทยาอีกแห่งหนึ่งน่าสนใจครับว่างๆก็ลองแวะกันมาชิมได้นะครับก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก๊อตพาไปกินแล้วดู EP หน้านะครับว่าก๊อตกับน้องนัทจะพาท่านผู้ชมไป กินที่ไหนกันอีกแม่ชักตื่นเต้นแล้ว แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นครับท่านผู้ชมครับขอจัดการอาหารบนโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนเนาะนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ